คลิป UFO คนเห็นบอกขนหัวลุกมาก มันน่าเจือพอแล้วพอแล้วเนี่ยตีวงไว้ฮื้อเนี่ย
มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเลยว่าเอ๊ะ UFO มาเยือนเชียงใหม่หรือเปล่า
คือมันลอยแบบที่อยู่นิ่งๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วปรากฏว่านะฮะ
ลอยทวนกระแสลมได้ด้วย
ลอยทวนกระแสลมด้วย แล้วก็ลอยอยู่เนี่ยอยู่ค้างอยู่แบบเนี้ย
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เป็นภารกิจพิเศษเลยนะคือฮานักศึกษาใหม่ถ่ายภาพคล้าย UFO ลอยอยู่เหนือดอยสุเทพครับ และตอนนี้พี่วานคิดว่าเราต้องมาพิสูจน์ UFO ว่ามันมีจริงไหม และเราจะมาเฝ้าดูว่ามันจะมี UFO เหนือน่านฟ้าไหม ตอนนี้พี่ต้นก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เป็นไงครับเป็นไงพี่เติ้ลถึงขนาดถึงแบบตื่นขึ้นมาเลยอ่ะตื่นเต้นไหม
ครับ
เนี่ยตื่นเต้นเลย เนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน แต่เราไม่รู้นะว่ามันบินโดรนได้ไหมนะพี่เติ้ล เพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องห่างรัศมี 9 กิโลเมตรจากสนามบิน ซึ่งตอนนี้ที่เราจอดอยู่ตรงนี้นะ คือตีนดอยสุเทพนะ ห่างจากสนามบิน 9.3 โล ฉิวเฉียดมากพี่เติ้ลงั้นเดี๋ยวเราไปนะพี่เติ้ลนะ ไปดูกันนะว่ามันมีจริงไหมนะทุกคนไป go go โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดชมวิวแล้วนะส่วนพี่เติ้ลเนี่ย ก็ ไม่รู้ว่าอดหลับอดจนจากไหนมานะ ก็ไม่ยอมลงจากรถเลย พี่ว่าเลยต้องมาพิสูจน์คนเดียว แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ซึ่งเราคิดว่าน่าจะบินโดรนไม่ได้นะ เพราะว่า สนามบินอยู่แค่ตรงนี้เอง ไม่ไกลนะ ถ้าเกิดเราบินโดรนเนี่ย ทุกคนอาจจะต้องช่วยพี่วาน donate เข้ามา เพราะว่าเราจะต้องโดนปรับถึง 40,000 บาท เราอาจจะติดคุกด้วย มีใครช่วยไหม ไปงั้นเดี๋ยวเราไป จุดข้างบนกันดีกว่าทุกคนไป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ เป็นไงพี่เติ้ล
หลับตลอดทางเลยครับ
ขอบคุณมาก คิดว่าวันนี้เราพอจะเจอไหมพี่เติ้ลว่า
เมฆเยอะอาจจะไม่เห็น
ไปงั้นเราขึ้นไปข้างบนนู่นตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะโอเคทุกคนอันนี้นะ แม่อะคืออะไรอันนี้คืออะไร
ระฆังเปิ้ลอย่าไปหลอมเป็นองค์พระประจำวันเกิดเราต้องเอาไปแขวนเองในองค์พระธาตุนะลูก
เอง
เจ้า
ใช่ไหม
เขียน
ชื่
อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาหนุนดวง พอถึงองค์พระธาตุ เวียน3 รอบตั้งจิตอธิษฐาน อยากขออะไรก็ขอหน้าที่การงานการเงินธุรกิจท่านให้นะคะลูก
อ๋ออย่างนี้นะทุกคน เขียนยากจังเราเขียนแล้วเดี๋ยวเราไปแขวนข้างบนนะ พี่เต้น เหนื่อยแล้วอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาหลายขั้นนะพี่เต้นเนาะ สูงมากลองมองไป เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยพี่เต้น อากาศก็เย็น
รู้เรื่องเลย
พี่เติ้ล
อ๋อผมนั่งรอแถวนี้ด้วย
ไปด้วยกัน เมื่อกี้เขาบอกว่ามีกระเช้าด้วยนะ20 บาท
อืม
ไปกลับ
ไม่ไปอ่ะ
4 คน 80ใช่ไหมไอโด
ฮะ เดิน300เองแป๊บเดียว
พอแล้ว
โอ้โหเห็นอยู่แล้วพี่ตรงนี้ไม่ไกลหรอก
ไป
ก้มดูตรงนี้ยังไม่เห็นทางขึ้นอ่ะ
เพื่อผู้ชายของพี่อาร์ตเราต้องไปให้ถึงให้ได้เฮ้ยเดี๋ยว กลับมาคุมสติก่อนวันนี้คลิปอะไรเรามาทำอะไร พิสูจน์ UFO
ครับ
เรายังไม่หลุดคอนเซ็ปต์นะทุกคนเราจะขึ้นไปนี่ขึ้นไปเพื่อที่จะดูว่ามี UFO หรือเปล่าไปคนไปต่อวันนี้ผมมาทำอะไร
วันนี้เรามาดู UFO ครับ
แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้น นี่ก็กิน นี่ก็ขอผู้ชาย ดูท่ายืนไปแล้วลองเดินให้ดูดิเดินครบฟ้องอย่างเงี้ย3
ไว้ทำ
2 1อ่ะมา ใช่พี่เจ้าลองเดินให้ดูดิลองเดินให้ดูดิ สมมติถ้าเป็นแคสฟอนเดินไง เดี๋ยวดูจริตต้องได้อย่างนี้
เห็นได้ถ้ายืนนะ
ใช่ เดิน ไม่ได้ยืน
ถ้าเดินก่อนเลย
อุ๊ยขอโทษครับ ชิบหาย คลิปดู UFO กู
เอาละครับวันนี้ก็คือธาตุแท้ของพี่อาร์ตนะครับ
เขาก็เก็บภาพไว้ดูกันสองคน
อย่าไปบูลีเขานะครับ เราจะได้ขึ้นไหมวันนี้
ไม่ได้ขึ้นครึ่งชั่วโมงอะ
เนี่ยเมื่อกี้ผมขึ้นตรงนู้นใช่ไหม ลงมาอีกแล้ว
แล้วก็ลงมา
ขึ้นไปแล้วก็ลงมา ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะเราก็ไม่รู้ว่า เราจะถ่ายติด UFO ได้ไหมนะเพราะว่ามันเริ่มฟ้ามืดแล้วนะพี่เติ้ลเนาะ ทุกคนตอนนี้เราพร้อมแล้วนะที่จะ เฝ้าสังเกตการณ์การถ่าย UFO ตอนนี้สำคัญมากตรงนี้เงียบมากพี่เติ้ล เราจะให้โดเฝ้าที่นี่
พี่จะถ่ายอะไร
UFO
ถ่ายอะไรนะ
UFO
พี่ลองดูดิมันมีแสงไหม มีไหม มีปะ
ไม่มี
เฮ้ยถ่ายอะไรวะ
ก็ผมบอกให้ขึ้นมาตั้งนานแล้วพี่ก็ช้า แล้วแสงก็หมดอ่ะแล้วผมก็ ดูดิ แล้วท่านผู้ชมจะเห็นด้วยโอ้ไหมเนี่ย
นี่
เฮ้ย แมงเม่า
แมงเม่าแมงเม่าผีเสื้อ คือตอนนี้จะบอกว่ามันมืดแล้วแล้วมันก็อาจจะไม่เห็น นะครับมันต้องมาตอนกลางวันหน่อยหรืออาจจะสลัวหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันมืดมันก็เลย แล้วในไอตัวนั้นนะมันไม่มีแสงด้วย
คือเหมือน ผม มาขอผู้ชายให้อาร์ต
คลิปนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอนเทนต์นะครับเปลี่ยนเป็น เติมหวังให้น้อง
มา
ไหนๆก็ไหนๆมา
โอเค งั้นเราอวยพรน้องสันนิษฐานให้น้องละ ที่นี่นะ ขอให้น้องได้ ผู้ชายที่น้องปรารถนา นะ
หนวดตะโกนได้แล้วมึงไม่ต้องแอปแล้ว
ไม่ต้องแอป
ไม่ต้องแอปแล้วนะครับเปิดตัวแล้วนะฮะไม่ต้องแอปแล้วจะเปิดผมยาวก็ได้นี่กูไม่ว่าแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับบอกท่านผู้ชมไปซะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอเคครับงั้นวันนี้ ขอตัวงั้นปิดคลิปก่อนเนาะนี่นะ
ไม่สั้นจังวะพี่คลิปอะไรไปเลย
ผมก็ไม่เข้าใจ นี่ครับ
ครับ